ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมในนิวกับเกมฮอนนะครับผมก็วันนี้ครับมาดูฮีโร่โครนอสนะครับผมก็โครนอสร่างนี้สวยไปเลยนะครับผมก็โอเคตัวทองทั้งตัวนะ
It is time. Let us
<laughs> ต้นเกมยังไม่มีตัวทองนะแต่ตัวทองแล้วนะครับผมก็โครนอสครับผมฮีโร่ในทีมนะโครนอสเคนนะครับผมอันนี้จิโอแมนเซอร์ไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็จะเป็นเกรฟคีเปอร์กับโพลีวอล์กคริสนะ
It is time.
ครับผมส่วนอีกทีมนึงครับผมอีกทีมหนึ่งจะเป็นวินิเคเตอร์ครับผมอามาดอนเดโวไนฮาวแล้วก็เลเวนอร์เอ้ยใจเย็นเพื่อน
Let us move I am the power that stands between time and space.
ยังพูดชื่อ <laughs> ยัง ไงเพื่อนขออีกทีเดียว ยังไม่ถึง1นาทีนะครับผม kill ไปแล้ว1ตัว first blood ครับผมโคนอสได้วินดีไป
It is time.
ก่อนนะครับทั่วไปโคนอสออก skill 1เป็น skill โดดครับผมโดดพุ่งไปนะแล้วก็
The results
มันจะเป็นการ
ศัตรูหายไป
all will fall into order.
เหมือนกับว่าติด slow นะครับผมในคนที่ถูกโดดนะอัน skill 2ครับผม skill ที่มีโอกาส 10% ในการ
I would tread carefully if I were you.
ฟื้นฟูเลือดนะ แล้วก็ skill 3ติด stun ครับผม skill ulti ก็คือโดมนะอยู่ในโดมคนนั้นจะตีเร็วครับผมประมาณนี้
The results matter.
ไหนฮาวกับวินดีว่ะเพื่อน
All will fall into order.
เอ้ยจิวมันเซอร์ไม่เอาว่ะ แล้วยังไงเพื่อนโคนอส ไล่ว่ะไล่ว่ะ
The results matter.
แล้วแตกหนึ่งครับผม เอ้ยจีโอแม่งตันสวย
I am the power that stands between time and space.
<laughs> อะไรวะเนี่ย GO แม่งเล่นดีจัด GO แม่งซื้อดัตตั้งแต่ต้นเกมเลย
All will fall into order.
<laughs> แม่งลงทุนจัด นะครับผม support เล่นดีครับโค นอสเกิดนะตอน
Time has no hold on what lies beyond.
นี้ยังไม่ถึง2 นาทีโคนอส kill ไป3ตาย0 assist 0ลาคีไปได้แค่6 ตัว7ตัวเองอ่ะkill
The results matter.
3แล้วอ่ะ <laughs>
I would tread carefully if I were you.
เกมนี้ win 100% ป่ะเนี่ย ก็คือโคนอสนะครับเป็น carry ที่ late game มากๆนะแล้วก็เป็นแบบ เรียกว่าเทพเจ้าเลยนะ
The end justifies the means.
ถ้าเกิดขึ้นมาก็คือ win win แน่นอนครับ
Let us move quickly. Time has no hold on what lies beyond.
โคนอสก็เลือกที่จะ อัพเป็น 1 กับ 3นะครับผมจะได้โดดได้นะแล้วก็จะเป็น stun รัวๆนะครับผม
Will fall into order.
เฮ้ย คือ
Do not falter,
ระวัง
be brave.
เอ้ยยังไงก่อน ตรงนี้คืออะไร
Let us move
<laughs> วินดี้พยายามจะมาป่วนป่านะครับเพราะน่าจะหวาดแถวนี้นะส่วนใหญ่ก็จะหวาด
carefully.
การดึง creep นะส่วนนี้ นะ เมื่อกี้หวาดไปแล้วนะ
The results matter.
ก็3นาทีโคนอสออกขวดครับผม
The end justifies the means. Carefully. Let us move
จีโอแมนเซอร์แม่งเดินแก๊งรัวๆเลย ไปคิวล่านะครับได้เรวแนนไป
The results matter.
ต้นเกมโคนอสก็น่าจะฟังๆไปเรื่อยครับผมอันนี้คือไรเพื่อนกบช่วยวิน
I am the power that snaps between time and space.
ดิไม่รอด <laughs> เออชอบอะควายควายควายนะ
Time has no hold on what lies beyond. Malevolent cur! Do not falter, be brave.
Invisibility.
All will fall into order.
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ดูกลางนะ ตอนนี้ Geomancer เขาเดินอยู่ป้วนเปี้ยนตรงกลางนะ อินวิสไป จะเอากลางดอนนะเพื่อน
ระวัง
ได้เปล่
Time has no
ระวัง
า
hold on what lies beyond.
น่าจะไม่ได้นะ ตอนนี้เรา ก็กลับไปดูโครนอสนะครับผม
The end justifies the means.
โครนอสก็ต้องมาเอาบนเพื่อน
Carefully.
ในฮาเวล4นะ
It is time.
โดมได้เปล่า
Carefully.
เอ้ยเนี่ย Geomancer ไม่เล่นอย่างดีอ่ะ โอ้โห
Let us move quickly.
stun สวยทุกช็อตเลย
Malevolent cur! Do not falter, be brave. The end justifies the means.
เนี่ย
Time has no hold on what lies beyond.
คือทั้ง เกมเนี่ยตอนนี้คือ Geomancer แม่งเดินตันช่วยเพื่อนตลอดน่ะ ดีจัด
The end
คอยหวาดนะครับผมคอยซื้อดัตคอยโอ้ช่วยทีมได้ดีมาก
justifies the means.
เดี๋ยวเราไปดูโคนอสนะครับผม ตอนนี้โคนอสก็กับกบช่วยกันดันบ้านนะครับผม กบยังไม่มี ulti นะ
All will fall into order.
เฮ้ยเพื่อนโดนไป <laughs> ฟอร์มแมงลักกบจัด
I would tread carefully if I were you.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ครับผม ตอนนี้ 5 นาทีครับผม
Time has no hold on what lies beyond.
ป้อมบน แตกเป็นที่เรียบร้อยนะ เฮ้ยอีกทีมหนึ่งเขาไม่มากันเหรอวะ หรืออ๋อไนฮาว
I would tread carefully if I were you.
มันกันไม่ไหวนะ ก็ด้วยอีกทีมหนึ่งครับผมเหมือนเขาเลือกฮีโร่ที่วินวอล์กมา2ตัวนะมันก็เล่นยากครับผมเป็นเรวแนนกับไนฮาวนะ
เข้าปะทะตรงนี้
หวาดฟ้านี่คือรู้เรื่องอะ
ศัตรูหายไป
The results matter.
เอ้ยไหนวะเพื่อน
Regeneration.
โดมไปดิโดมไปด้วย
I am the power that stands between time and space.
นะครับผมก็โดมโคนอสนะในโดมครับผมจะเห็นวาดทุกอันนะ ฮีโร่วินวอลก็เห็นครับผม เจ
I will share
รัวๆไปเลยช็อตนี้ครับผม ก็6นาทีโคนอส kill 6ครับผมตาย0 assist 1นะ kill นะทันเวลานะครับผม last kill ไปได้41ตัวนะเฮลบอลนำอยู่8-3ครับผม
The end justifies the means. It is time.
ตอนนี้ล่างมีประเด็นนะครับเดี๋ยวไปดูล่างนะ
Carefully.
เอ้ย นิดเดียวเพื่อน น่าจะไม่ได้นะด้านหลังแข็งนะ
Let us move quickly.
One of your structures is under attack.
GO ตัวนี้แม่งกล้าเล่นจัดๆ
Let us move
โคนอสเราก็ น่าจะออกเป็นมือสายฟ้าหรือมือโยนไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นมือสายฟ้าแหละค้อนสายฟ้านะ
My claim for peace will not go unheeded.
ก็ได้ข่าวว่า patch นี้นะครับเขาจะมี item ใหม่ขึ้นมานะแล้วก็ค้อนสายฟ้าใหญ่จะกลับมานะครับผมก็ถ้ากลับมาจริงก็คิดถึงน่าดูครับผมเป็น item ที่น่าสนใจนะ
Carefully.
สงสารไนท์ฮาวอ่ะ
I am the power that stands between time and space.
เกมนี้ทั้งหวาดทั้งดัตน่ะ หวาดฟ้านี่เต็ม map แน่เพื่อน
Time has no hold on what lies beyond.
ยังไงเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดเห็นฮีโร่วินวอล์กในทีมแล้วนะครับอย่างไนท์ฮาว
To order.
เฟดสเกลนะครับผมหรือว่าเลวานแนนเนี่ยพยายามอย่าเลือกมาอีกตัวเลยนะ <laughs> เล่นยากจัด
Quickly. It is time.
ครับผมเหมือนเขาจะโดนนะเนี่ยตรงนั้นเดโวเพื่อนแตกไป
Time has no hold on what lies beyond.
ก็ทีมเราเล่นดีนะครับผมพยายามหมั่นแก๊งนะ ไม่ติดเลนครับผมบางคนเนี่ยติดเลนเกินไปทำให้เกมมันรูปเกมมันเสียนะครับผม ต้องพยายามเดินแก๊งครับผมคิวได้คิวนะ ป่วนให้ได้มากที่สุดครับผม
Order.
เอ้ยอย่า เอาเรื่องว่ะกบ เฮ้ยเอาเหรอเอาจริงดิ โคนอสเพื่อนช่วยหน่อย
All will fall.
<laughs>
The results matter.
เรวแนนนะ เขามีหวาดนะครับผม กบรอดเพื่อน
Justifies the means.
โหเดโวไม่มีเฮด
It is Time.
แล้วยังไงแล้วยังไงเพื่อน
I would tread carefully.
แตกหนึ่งช็อตนี้ เอ้ยไนฮาวไนเพื่อนไอ้นายเดี๋ยวมาแล้วนะ <laughs> เย็ด โอ้โหตรงนี้ไม่รอดฮะ
Let us move quickly.
ก็โคนอสนะเป็นฮีโร่ ที่ ulti มันนานมากเลยนะครับผม
Time has
ulti นี่คือ140วิเลยนะ เออ
fall into order.
<laughs> ตอนนี้9นาทีครับผมโคนอส ปีศาจก็หายเลือดแล้วครับผม โคตรไวอ่ะ9นาที10นาทีเองอ่ะ
The results
10นาทีเคี่ยว10ตัว เออ
Malevolent cur! I would tread carefully.
นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เรามาอัปเดตสกอร์นะตอนนี้ก็คือเฮลบอล kill นำอยู่16-8นะครับผมก็โคนอสเนี่ยก็10ตัวเลยนะครับผม
Carefully.
ตัวแบกของทีมนะ เฮ้ยเดี๋ยววัวเพื่อน stun ช่วยไปดีช็อตนี้
The results
ไหนฮาวเนย
carefully.
อ่า <laughs> ผมก็ว่าอยู่อะไรมันอยู่ๆว่าออกเคนติดบั๊กนะครับผม
Malevolent cur!
ได้ไปครับผม
Let us move quickly.
ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคืออันนี้เหมือนเคนอ่ะจะติดบั๊กนะครับผมมันลงไปข้างใต้แมปนะ
Carefully.
<laughs> กลายไปเห็นแบบเอ้ยใครอยู่ว่าใครอยู่ว่าอยู่ๆก็ตายนะอ๋อเคนนี่เอง
It is time. Let us move quickly.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โคตรดีอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เกมนี้นี่คือแบบมีคน stack creep ให้โคนอสฟาร์มโอ้โห
To
ไม่เกิดยังไงไหววะเนี่ย
บ้า นี่ขจัดไป 3แล้วเหรอ
The results matter.
11นาทีครับผมมีมงกุฎสายฟ้าแล้วอ่ะโอ้ creep 3กอง
The end justifies the means.
ใครบอกระวังวะ
Carefully. It is time.
เฮ้ยเพื่อน เกินไปเปล่า
Fall into
คลิปเยอะจัดจัด
Malevolent cur!
โอ้โห stack ไว้ทุกกองทุกชุดน่ะ เอา stack เองอีก
Time.
Invisibility.
โอ้โห
The results
มานะครับผมเทคนิคการฟาร์มนะครับ <laughs> ว่างๆก็ดูวิธีการฟาร์มนะครับผมฟาร์มรัวๆเลยครับผมอ่ะ
Let us move quickly.
ก็เคยเจอนะครับผมเป็นแบบบางทีมนะ ก็คือ carry นะเป็นเจ้าของ creep
Time has no hold on what lies beyond.
นะครับผม ก็ creep ป่าห้ามใครฟาร์มนะต้อง carry เท่านั้น ผมนี่เผลอไปฟาร์มนี่คือโดนด่ายับ
All will fall into order.
นะครับผม ก็ ให้ carry เกิดครับผมให้ carry เกิดก็จะได้ชนะนะ
It is time.
ก็ตอนนี้ครับผม12 นาทีกว่านะโคนอสมี Berserk นะครับผมกับมงกุฎสายฟ้านะ เท่านี้ก็โดมตีก็น่าจะแตกทุกตัวแล้วล่ะ ขอโดมสวยๆเพื่อน
Carefully. The results matter.
โคนอสเวล15เพื่อน โคนอสเวล15อีกทีนึงเวล10อามาดอน <laughs>
Let us move quickly.
เฮ้ย เขาเอาอ่ะเพื่อน โดมดิ โดม โดมโอ้ติดใบ
Time has no hold on what lies beyond.
เอ้ย โดมปะล่ะ โดมเลยเออ ได้หนึ่งว่ะ อันนี้ใครวะเนี่ย ดอนนะ ยังได้เว้ย
All will fall into order.
เอ้ย ได้ เออ เคนอยู่เพื่อน ว้า เสียดาย จะไปล้าซะหน่อยไม่ใช่
Let us move quickly.
ตอนนี้โคนอส 12-0 นะครับผมอีก3ตัวอิมนะ จะทำได้ไหม
The results matter.
One of your structures is under attack.
อ้าว นี่ใครวะเนี่ย <laughs> ดูผิดตัวว่ะ
All will fall into order.
Oh, now he's just showing off.
Let us move quickly.
Death fills my week.
It is time.
เฮ้ย ติ๊กอะไรวะเนี่ย
Do not falter.
ระวัง
Be bold. The results matter.
เอ้ยเขาเอาว่ะ 13-0 ไป ดอนตามว่ะเพื่อน ไหนด้วยว่ะ <laughs> ฮีโร่เคติดบั๊กนะครับผมยังไงขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ มองไม่เห็นจริงๆเฮ้ยมันไล่อะไรกันวะ <laughs> เคนแม่งติดบั๊ก
All will fall into order.
เนี่ย
The results matter.
One of your structures is under
It is time.
ตอนนี้โคนอสมีตังค์อยู่ 3,400 นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรนะ จะแยกล่างหรือเปล่า
All will fall into order.
หรือว่าตัวทองไปเลย ออกเป็นวินวอล์กนะครับผม โคนอสออกวินวอล์กไม่ค่อยเห็นนะ วอลเข้าแล้วตีอุ้ยไหนฮาว ฮะเอ้ย อิ่มแล้วเพื่อนๆ15 นาที immortal
Let us move quickly. Time has no hold on what lies beyond.
อีกทีมหนึ่งกดคอนเปล่า
The results matter. All will fall into order.
ก็อันนี้นะอันนี้จะเป็นเคนนะ มันติดบั๊กนิดนึงมันก็ <laughs> เหมือนมีตัวอะไรหมุนอยู่ ตอนนี้โคนอสมีโดมนะครับผมก็มีโดมมีของทุกอย่างครบนะตอนนี้วินวอล์กเข้าไปครับผม เอาเลย2ตัวเพื่อนนั่นน่ะ เอ้ยได้ตัวเดียว เอ้ยติดอีกตัวนั้นน่ะ
It is time. All will fall into order.
ตอนนี้เหมือนไนท์เขาจะรอเอาโคนอสนะนี่ไง
Justifies the means.
ตอนนี้โคนอสค่าตัวแพงครับผมระวังเพื่อน
The results matter.
ก็เกมไหนนะครับผมที่เรา kill ได้เยอะๆนะพยายามที่จะ save นะครับผมคือถ้าเกิด kill เยอะค่าตัวเราก็แพงนะถ้าเกิดเราไปแตกง่ายๆเนี่ยตายโง่ก็จะ เสียนะครับผมก็เหมือนแจกอะไรนะ
It is time.
พยายาม save ที่สุดครับผมเพื่อนต้องช่วย sup ด้วยนะ
Let us move quickly.
Invisibility.
It is time.
โอ้โห ดอนเลือดลดเป็นข้อนะเพื่อน เฮ้ย เอาดอนมาเพื่อนตีข้างหน้ามันตีข้างหน้ามัน <laughs> ดอนหลังแข็งตีข้างหน้าไปดิ
It is time.
เหมือนจะตีข้างๆก็ได้ด้วยนะตีหน้ากับด้านข้างห้ามตีหลังมันนะ
Time has no hold on what lies beyond.
เอ้ยโจมันจะทำอะไรเพื่อน <laughs> อันติเคลียร์คีฟงี้
I would tread carefully.
เงิน 3,100
Carefully.
เขาน่าจะออกเป็นเกนชูโร่นะเป็นวอล์กใหญ่ไปเลยครับผม
All will fall into order.
โคนอนก็ โยกไปโยกมานะเก็บรูนด้วย เฮดว่ะ
Let us move quickly.
รูนเทพเจ้าครับผมกับ อีก20วิจะมีอันตินะ
Justifies the means. All will fall into order.
เฮ้ย
Time has no hold on what lies beyond.
เดโว เอ้ยเพื่อนเอา เฮ้ยใครวะเนี่ย
It is time.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Let us move quickly.
ตอนนี้เราเฮดแล้วนะฮะน่าจะ เอ้ยเพื่อน ไหนเลยเหรอไอเดโบเพื่อนเอาดิ
It is time.
<laughs> ท็อปเลยเพื่อนเออ ได้เนี่ยมันติด แล้วยังไงเพื่อนเอ้ย
This is the beginning of the end.
หา ทางกลับไม่เจอกันเพื่อน
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
The results matter.
แต่ละคนก็เข้าไปออกไม่ได้
Falter, we roll.
Double tap.
All will fall into order.
ครับผมก็ประมาณนี้นะในการเล่นครับผมโคนอนก็คือพยายาม รีบเข้าคิวได้แล้วก็รีบออกนะหาทางออกให้ได้ครับผมไม่งั้นก็จะ แตกไปนะพยายาม save ตัวให้มาก
All will fall into order.
ที่สุดครับผม
Time has no hold on what lies beyond.
เนี่ย มีคนฟาร์ม creep ให้ stack creep ให้ตลอดนะเนี่ย
It is time.
นี่ก็2กอง โห
All
ทีมแม่งโคตรดีอ่ะ
One of your structures is under attack.
อยากมาฟาร์มก็คือมันได้ฟาร์มอ่ะ เจอว่ะเพื่อน walk หนีไป1 step
The results matter.
ย้อนปะล่ะวนปะล่ะ วินดีเพื่อนเอ้ยเจอแล้วนี่ไง
I would tread carefully if I were you.
เอ้ยพายุป่ะ <laughs> ยื้อเวลา เออ Immortal แม่งโคตรเท่ Immortal แล้วก็
Let us move quickly.
Immortal <laughs> เอ้ยตันโอ้ย ติดสตันไป
ระวัง
ก็โคนอสนะเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งครับผมที่ skill 3เขาเนี่ย
One of your structures is under attack.
จังหวะที่อยู่ในโดมนะครับผมเขาก็จะ
The results matter.
ติด skill 3รัวๆนะฮะมันแรงเหมือนกันนะ
The end justifies the means.
เอ้ยป้อมเลยยังไม่แตกเลยว่ะ โคนอสวาไปกลางครับผม
It is time.
ดอนว่ะ ตีข้างหน้ามันเพื่อน
All will fall into order.
<laughs> หาข้างหน้าไม่เจอ
Nemesis.
ครับผมก็ตอนนี้ 21 นาทีนะครับผมเรา kill นำเวลานะ kill ได้ 22 ตัวครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบถูกใจโคนอสกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ